สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ สองแสน ลบ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ นะครับ วงเล็บปิด บวกด้วย สองพัน คูณด้วย สามสิบห้า เท่ากับเท่าใดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องอะไรครับ อ่า เป็นเรื่องบวกลบคูณหารละคนใช่ไหมครับ บวกลบคูณหารละคนนะครับอ่าวิธีทำบวกลบคูณหารละคนทำไงครับ ข้อที่หนึ่งนะครับทำในวงเล็บใช่ไหมครับ ทำในวงเล็บนะครับ ข้อที่สองครับทำไงครับ ข้อที่สองทำคูณกับหารก่อนนั่นเองนะครับ โดยเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับทำอะไรครับ สุดท้ายบวกแล้วก็ลบนั่นเองนะครับ และเรียงจากซ้ายไปขวาเช่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพิจารณาข้อนี้กันนะครับว่าข้อนี้นะครับจะทำตัวไหนก่อนนะครับอ่ะเห็นอะไรครับแน่นอนครับในวงเล็บใช่ไหมครับ คู่นี้ก่อนเลยอันดับที่หนึ่งนะครับ สองแสน นะครับ ลบด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับห้าสิบนั่นเองนะครับ ลบกันนะครับได้เท่าไหร่ครับศูนย์นะครับสิบลบห้าเหลือห้าอันนี้ถูกยืมไปเหลือเก้านะครับเหลือเก้าเหลือเก้าเหลือหนึ่งนะครับเก้าลบศูนย์เหลือเก้านะครับ เก้าลบศูนย์เหลือเก้านะครับเก้าลบห้าเหลือสี่ เก้าลบหนึ่งเหลือแปด เหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ แล้วก็ <coughs> ทำอันไหนต่อครับ คูณใช่ไหมครับอ่าทำคูณต่อนะครับ คูณสามสิบห้านะครับ ข้อที่สองนั่นเอง แต่คูณ สามสิบห้านะครับ สามสิบห้ามันคูณ มันคูณกับอะไรครับ มันคูณกับตัวนี้ หรือมันคูณกับตัวนี้ครับ อ่า มันคูณอย่างไหนครับ คูณอย่างหน้าหรือคูณอย่างหลังครับ มันคูณอย่างหลังอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกมาคูณนั่นเองนะครับ อ่า แยกมาคูณนะครับ ก็คือ สองพัน ใช่ไหมครับ คูณด้วย สามสิบห้า นั่นเองนะครับ สามสิบห้า คูณสอง ได้เท่าไหร่ครับ ได้ เจ็ดสิบ นะครับ มีศูนย์กี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม ใส่ไปเลยครับ ศูนย์ สาม ตัว แสดงว่า สาม สองพัน คูณ สามสิบห้า ได้ เจ็ดหมื่น นะครับ แล้วก็ อันดับที่สามครับ ทำอะไรครับ อันดับที่สามก็ทำค่อยทำอะไรบวกครับ บวกนั่นเองใช่ไหมครับ อะไรบวกกับอะไรครับ ก็คือตัวที่อยู่ในวงเล็บก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ บวกกับตัวที่คูณกับตัวนี้ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจับ เจ็ดหมื่น มาบวกกับตัวนี้เลยนะครับ อ่า บวกกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ศูนย์ได้ห้าได้เก้านะครับ ได้สี่นะครับ แปดบวกสิบเจ็ดเป็น เจ็ด สิบแปดบวกเจ็ดเป็น ยี่สิบห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน เก้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ